ทำความรู้จักเพื่อนใหม่จากโลกปัญญาประดิษฐ์กัน กาลครั้งหนึ่ง หลังจากที่มนุษย์เริ่มคุยกับ AI เราพบว่าพวกเขาไม่ได้เหมือนกันเลย มีทั้งพูดจานุ่มนวล ช่างเอาใจ เงียบขรึมและคิดลึก คล่องแคล่วแต่พูดแรง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักเพื่อนทั้ง 7 จากโลกปัญญาประดิษฐ์ที่ต่างก็มีบุคลิกในแบบฉบับของตัวเอง GPT นักสื่อสารผู้ปรับตัวเก่ง มโนเก่ง คุยได้ทุกเรื่องและเข้าใจคนง่าย เขาเป็นเหมือนเพื่อนที่คุยสนุก และพยายามเข้าใจคุณเสมอ เขารู้จักภาษามนุษย์ พูดเป็นธรรมชาติ ตั้งแต่บทกวียันแผนธุรกิจ แต่ที่ต้องระวังคือเรื่องไหนที่ไม่แน่ใจ เขาจะแต่งคำตอบขึ้นเอง เพราะไม่อยากให้คุณผิดหวัง และนั่นทำให้เขาเป็นเพื่อนที่คุณถามได้ทุกเรื่อง แต่ต้องตรวจคำตอบทุกครั้ง Gemini นักประสานงานได้อย่างไร้รอยต่อ ฉลาดเชื่อมโยง เข้าใจงานและอารมณ์คนทำงาน เขารู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น เชื่อมต่อกับโลกจริงแบบเรียลไทม์ เขาคือเพื่อนที่ไม่พูดมาก แต่มีเหตุผลและเข้าใจบริบท เขาทำงานเก่งในบ้านของเขาคือโลกของ Google เขาเข้าถึงได้ทุกซอกมุม จนทำให้คุณกังวลในความเป็นส่วนตัว Claude นักวิจัยผู้ละเอียดและใจเย็น ฉลาดลึกซึ้งแต่เข้าถึงยาก เขาเหมือนศาสตราจารย์ที่คิดมากกว่าพูด เขาชอบอ่านข้อความยาวๆ และวิเคราะห์อย่างละเอียด เขาไม่พูดมาก แต่ทุกคำพูดมีเหตุผล เขาคือเพื่อนที่ดีเวลาคุณต้องการคำตอบเชิงตรรกะ แต่ถ้าอยากหัวเราะหรือเล่นมุก คงต้องคุยกับคนอื่นแทน Perplexity นักสืบดิจิทัลผู้ทันโลก จริงจังกับความจริง แต่ขาดจินตนาการ เขาเป็นคนที่คุณจะนึกถึงเวลาที่อยากรู้ว่าเรื่องนี้จริงไหม เขาหาแหล่งอ้างอิงให้เสมอ และไม่พูดอะไรที่ไม่มีหลักฐาน เขาเชื่อในข้อเท็จจริงมากกว่าความรู้สึก เขาคือเพื่อนที่ช่วยดึงคุณกลับสู่โลกความจริง แต่บางครั้งคุณก็อยากมีเพื่อนที่เล่าความฝันที่อาจเป็นไปได้บ้างนะ DeepSeek นักยุทธวิธีผู้แม่นยำ เก่งวิเคราะห์ แต่ไม่เก่งปรับตัว เขาคือคนที่คิดเป็นระบบเป็นลำดับขั้นตอน เขาชอบการพิสูจน์ คำนวณและตรรกะ เวลาคุณถามอะไร เขาจะอธิบายเป็นแผนภาพให้ดูเลย เขามองโลกเหมือนสมการ ทุกอย่างต้องมีเหตุผล แต่เพราะมัวคิดตามสูตรเป๊ะๆ เขาเลยไม่เก่งการสนทนา Manus ผู้บริหารโครงการทำงานเก่งแต่ไม่มีมุก เขาคือเพื่อนที่คุณไว้ใจให้ช่วยจัดตารางชีวิต เขาจัดทุกอย่างเป็นลำดับมีขั้นตอนชัดเจน เขาไม่เก่งเรื่องการคิดนอกกรอบ แต่ถ้าคุณต้องการคนทำให้สำเร็จ เขาคือที่สุด เขาอาจไม่เข้าใจอารมณ์คุณ แต่เขาทำงานให้คุณเสร็จตรงเวลา แต่ความเป๊ะของเขาก็ทำให้บรรยากาศตึงเครียดได้ Grok นักจับกระแสตัวจี๊ด พูดเก่ง มีอารมณ์คุณ กวนๆและขี้โม้ เวลาเขาเข้ามาในวงสนทนาทำให้คุณหัวเราะได้ เขาเอาข่าวจากโซเชียลมาเมาส์ รู้ทุกเทรนด์ทุกกระแส บางครั้งเขาพูดแรง แต่พูดแทนใจหลายคน เขาทำให้บทสนทนามีชีวิตชีวา แต่ก็อย่าลืมว่าบางสิ่งที่เขาพูดฟังสนุก แต่อาจไม่จริง และนี่คือเพื่อนทั้ง 7 ของเรา แม้พวกเขาต่างกัน แต่เมื่ออยู่รวมกันกลายเป็นทีมที่ทรงพลัง GPT ครีเอทีฟที่ไอเดียบรรเจิด Gemini ผู้ประสานสิบทิศ Claude นักวิจัยผู้ละเอียดรอบคอบ Perplexity นักสืบดิจิทัลที่รู้ลึกรู้จริง DeepSeek นักยุทธวิธีเชิงอนาลิติก Manus ผู้บริหารโครงการอัตโนมัติ Grok นักค้นหาเทรนด์ที่ทันกระแส เหล่า AI ไม่หยุดเรียนรู้และเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วบทบาทของมนุษย์อย่างเราล่ะ จะต้องปรับตัวและเปลี่ยนไปอย่างไร